อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าอันโตนิโอคอนเต้เป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับและระบบการเล่นที่ถือว่าเป็นลายเซ็นของคอนเต้นั่นก็คือระบบหลังสามนะครับไม่ว่าจะเป็น สาม ห้า สอง สาม สี่ สาม สาม สี่ หนึ่ง สอง หรือ สาม สี่ สอง หนึ่ง คอนเต้ล้วนแต่เชี่ยวชาญและพาแต่ละทีมที่เขาคุมประสบความสำเร็จมาแล้วทั้งสิ้นแต่แล้วนะครับปัจจุบันเพราะนักเตะคนหนึ่งนะครับที่ทำให้เขายอมเปลี่ยนระบบการเล่นที่ทำให้เขาคว้าแชมป์มาแล้วมากมายเขาคนนั้นก็คือสกอต แมคโทมิเนย์ทำไมสกอต แมคโทมิเนย์ถึงมีความสำคัญถึงขนาดที่ทำให้อันโตนิโอคอนเต้ยอมทิ้งระบบการเล่นที่เขาเชื่อมั่นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Isoon ด้วยนะครับอันโตนิโอคอนเต้กุนซือที่ถือว่าประสบความสำเร็จมามากมายเป็นแชมป์กัลโช่ซีเรียอาสี่สมัยแชมป์พรีเมียร์ลีกหนึ่งสมัย เอฟ เอ คัพหนึ่งสมัยซูเปอร์โคปาอิตาเลียสองสมัยความสำเร็จที่ผ่านมาทั้งหมดของคอนเต้นะครับล้วนเกิดขึ้นตอนที่เขาใช้ระบบการเล่นหลังสามทั้งสิ้นแต่ถ้าให้ย้อนความนะครับจริงๆแล้วเนี่ยระบบการเล่นที่คอนเต้โปรดปรานที่สุดนั่นก็คือระบบ สี่ สอง สี่ นะครับสมัยที่เขาพาบารี่คว้าแชมป์ซีรีส์บีแต่ว่าเขาดันใช้ระบบหลังสามและประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับทำให้อันโตนิโอคอนเต้เลือกใช้แผนการเล่นสามเซนเตอร์ฮาล์ฟหรือแผนหลังสามเป็นระบบการเล่นหลักมาโดยตลอดหลังจากมีฤดูกาลที่ล้มเหลวนะครับสโมสรนาโปลีก็แต่งตั้งอันโตนิโอคอนเต้เป็นโค้ชคนใหม่พาทีมลุยศึกกัลโช่ซีเรียอาฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า อันที่จริงแล้วนะครับออเรลิโอ เดลอเรติสเนี่ยวางแผนจะปรับทีมมาเล่นในระบบหลังสามเพื่อรอการมาของคอนเต้อยู่แล้วโดยหลังจากที่ไล่ลูดี้กาเซียออกไปกลางฤดูกาลที่แล้วนะครับเดลอเรติสก็ได้แต่งตั้งวอเตอร์มาซารีที่เป็นกุนซือที่ใช้ระบบหลังสามมาคุมทีมระยะสั้นเพื่อรอคอนเต้นะครับรวมถึงการซื้อปาสควาเล่มาซอกคีที่เป็นวิงแบ็กฝั่งขวามาเตรียมรอไว้นะครับแม้สุดท้ายมาซารีจะไม่รอดก็ตามแล้วก็ต้องเอาฟรานเชสโกคาโซนามาแทนระหว่างฤดูกาลนะครับแล้วก็ปรับมาเล่นหลังสี่ตามเดิมแต่เมื่อจบฤดูกาลนะครับและเดลอเรติสแต่งตั้งคอนเต้มาคุมนาโปลีแน่นอนครับเมื่อคอนเต้มาคุมนาโปลีเนี่ยเขาก็เริ่มติดตั้งระบบหลังสามให้กับทีมตามที่เขาถนัดในทันทีและอันโตนิโอคอนเต้ก็ request นักเตะที่เขาบอกกับเดลอเรติสว่าจำเป็นต้องเอามาให้ได้คนแรกก็คือโรเมลูลูกากูศูนย์หน้าลูกรักของอันโตนิโอคอนเต้นะครับที่เคยร่วมงานกันมาแล้วที่อินเตอร์มิลานประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มาด้วยกันส่วนคนที่สองนั่นก็คือสกอตแม็กโทมิเน่นะครับกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แฟนๆแมนยูไนเต็ดอยากจะขายทิ้งใจจะขาดตัวของอันโตนิโอคอนเต้นั้นเขานิยมชื่นชอบนักเตะจากพรีเมียร์ลีกเป็นพิเศษนะครับเขาชอบจะดึงจุดแข็งเฉพาะทางของนักเตะคนนั้นๆออกมาเหมือนที่เคยดึงแอชลีย์ยังวิกเตอร์โมเสสอเล็กซิสซานเชสโรเมลูลูกากูและคริสเตียนอิริกเซนมาร่วมทีมตอนที่เขาคุมอินเตอร์มิลานมาแล้วโจวานนี่มันน่า sport director ของนาโปลีนะครับออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทำไมพวกเขาถึงอยากได้แม็กโทมิเน่เรากำลังพูดถึงนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งยิงไปถึงสิบประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วการเดินเรื่องซื้อตัวเกิดขึ้นมานานแล้ว การติดต่อครั้งแรกเกิดขึ้นในวันแรกของเดือนมิถุนายน ตอนนั้นผมไม่คิดเลยว่าเราจะสามารถปิดดีลนี้ได้ เพราะเรามีนักเตะในทีมที่ยังต้องประเมินฟอร์มอยู่ ถ้าดูจากคำสัมภาษณ์ของโจวานนี่มันน่านะครับ จะสังเกตได้ว่าเขาไม่ได้พูดถึงการเล่นเกมรับหรือทักษะการคุมในแดนกลางอะไรของแมคโทมิเน่เลยนะครับ แต่มันน่าเน้นย้ำว่านี่คือกองกลางของแมนยูไนเต็ดที่ทำได้ สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว เห็นชัดได้ว่าอันโตนิโอคอนเต้และโจวานนี่มันน่าประทับใจคุณสมบัติตรงนี้ของสกอตแมคโทมิเน่นาโปลีออกสตาร์ทซีรีอาฤดูกาลนี้นะครับ สี่ นัดแรกด้วยระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง และคอนเต้ก็เลือกที่จะเปลี่ยนมาใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในเกมสำคัญกับยูเวนตุสนะครับ โดยที่คอนเต้ให้สัมภาษณ์หลังเกมกับยูเวนตุสว่าผมเริ่มมีไอเดียที่จะเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตอนที่ตลาดซื้อขายวันสุดท้ายที่เราได้ตัวสกอตแมคโทมิเน่และบิลลี่กิลมอร์มาเสริมทีม กองกลางของเรามีความแข็งแกร่งและเราต้องใช้จุดนั้นให้เป็นประโยชน์ ในเกมกับยูเวนตุสนะครับอันโตนิโอคอนเต้ส่งสกอตแมคโทมิเน่ลงมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ปรากฏว่าสกอตแมคโทมิเน่คือนักเตะที่วิ่งเยอะที่สุดในสนามนะครับด้วยจำนวนระยะทางรวมทั้งหมด สิบสองจุดแปด กิโลเมตร ต่อมานะครับในเกมโคปาอิตาเลียกับทีมปาเลโมนะครับสกอตแมคโทมิเน่ก็ลงมาเป็นตัวสำรองแทนยาโคโมลาสปาโดลีในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด และก็สามารถทำประตูได้ด้วย สอง เกมต่อมานะครับในกัลโช่เซเรียอาที่นาโปลีเอาชนะมอนซาและโคโมนะครับอันโตนิโอคอนเต้เลือกที่จะปรับมาเล่นในระบบ สี่ สาม สาม และให้แม็กโทมิเน่เล่นเป็นตำแหน่งกองกลาง box to box เชิงรุกนะครับเกมกับมอนซานั้นแม็กโทมิเน่ก็ยังเป็นนักเตะที่วิ่งเยอะที่สุดในทีมครับโดยที่วิ่งไปทั้งหมดระยะทาง สิบสองจุดสามห้าสาม กิโลเมตร ส่วนเกมกับโคโมนั้นแม็กโทมิเน่ก็วิ่งไปอีก สิบสองจุดสี่แปดแปด กิโลเมตรนะครับแถมในเกมกับโคโมนั้นสกอตแม็กโทมิเน่ยังทำได้ หนึ่ง ประตูกับหนึ่งแอสซิสต์อีกด้วยแถมประตูแรกที่เกิดขึ้นในเกมกับโคโมนั้นแม็กโทมิเน่ยิงได้โดยใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบหก วินาทีเท่านั้นและดูเหมือนว่านาโปลีของคอนเต้ที่มีสกอตแม็กโทมิเน่จะลงตัวในระบบ สี่ สาม สาม โดยที่ใช้แม็กโทมิเน่เป็น box to box เชิงรุกเขานำมาซึ่งคุณภาพและปริมาณเขามีความกระหายเป็นอย่างมากผู้คนที่เนเปิลยอมรับเขาและเขาก็นำเสนอตัวเองด้วยรูปแบบที่ยอดเยี่ยมเขามีสไตล์การเล่นที่เฉพาะเจาะจงพอเขาเริ่มเล่นจากตำแหน่งกองกลางและต่อมาคุณก็ได้เห็นเขาเล่นเป็นกองหน้าข้างๆกับลูกากูทั้งสองเวอร์ชันนี้ทำให้เขามีโอกาสยิงหลายครั้งนั่นคือคำพูดของชิโร่เฟเรล่านะครับกองหลังตำนานนาโปลีที่พูดถึงสกอตแม็กโทมิเน่หลังจากที่จบเกมที่นาโปลีชนะโคโมไป สามหนึ่ง คำถามก็คือแล้วทำไมแม็กโทมิเน่ในมืออันโตนิโอคอนเต้นะครับทำไมถึงได้สลัดภาพจากนักเตะ wind walk ที่เราเคยเห็นที่แมนยูไนเต็ดกลายเป็นนักเตะที่พลังงานล้นเหลือจอมขยันได้ขนาดนี้ในไอเดียของอันโตนิโอคอนเต้และโจวานนี่มันน่านะครับพวกเขามองว่าสกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยมีจุดแข็งคือการใช้รูปร่างที่สูงใหญ่สอดเข้าไปยิงประตูอย่างที่มันน่าบอกว่านี่คือนักเตะที่ทำไปสิบประตูให้กับแมนยูไนเต็ดฤดูกาลที่แล้วและจุดแข็งอีกอย่างก็คือพละกำลังอันล้นเหลือของแม็กโทมิเน่ สิ่งที่อันโตนิโอคอนเต้ทำในการปรับใช้ Mctominey ล่าสุดคือการวางบทบาทหน้าที่หลักของเขาให้ชัดเจนที่แมนยูไนเต็ดนะครับ Mctominey ถูกวางบทบาทให้เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแต่ปัญหาของเขาก็คือเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่ทำหลายบทบาทหน้าที่ได้ดีเขาไม่สามารถบิวอัพเกมได้ดีอย่างมิดฟิลด์ตัวรับเบอร์หกสมัยใหม่เขาไม่สามารถกลับมาสกัดกั้นคู่ต่อสู้ในแดนกลางได้ทันหากว่าเขาเติมขึ้นไป overload เกมรุกสอดเข้ามาในกรอบเขตโทษทำให้พื้นที่ในแดนกลางเวลาโดนคู่ต่อสู้สวนกลับมานั้นว่างโล่งสิ่งที่คอนเต้ทำก็คือมอบหมายหน้าที่หลักให้ Mctominey ในฐานะ box to box เชิงรุกเน้นเติมเข้าไปช่วยโรเมลูลูกากูทำประตูในฐานะศูนย์หน้าตัวที่สองและใช้พลังงานอันล้นเหลือของเขา pressing ในแดนบนแต่แน่นอนครับเมื่อปรับมาเล่น box to box เชิงรุก Mctominey ก็ย่อมต้องมีหน้าที่ในแดนกลางด้วยเช่นกันเพียงแต่ว่ามันเป็นหน้าที่รอง Mctominey ยังคอยช่วยเกมรับในแดนกลางนะครับแต่เขารับหน้าที่คอยเป็นลูกหาบคอยใช้พลังงานอันล้นเหลือของเขาช่วยวิ่งไล่บอลร่วมกับสตานิสลาฟโรบอตกาทั้งสองคนคอยช่วย support แฟรงค์ซัมโบโอกิซ่านะครับที่รับหน้าที่ปัดกวาดเกมรับหน้าแผงกองหลังเป็นหลักๆในส่วนของการคุมจังหวะเกมสร้างเกมจากแดนหลังมากลางนั้นสตานิสลาฟโรบอตกาที่ยืนห้อยต่ำจะทำหน้าที่นี้เป็นหลักนะครับโดยที่ Mctominey มีหน้าที่คอยเคลื่อนที่มารับบอลบริเวณแดนกลางกึ่งบนอีกทีซึ่งการประสานงานของกองกลางสามตัวนะครับสกอต Mctominey สตานิสลาฟโรบอตกาแล้วก็แซมโบอังกีซ่านั้นลงตัวมากนะครับส่งผลให้บิลลี่กิลมอร์กองกลางทีมชาติสกอตแลนด์อีกคนที่ย้ายมาพร้อมกับ Mctominey ต้องเริ่มต้นจากการเป็นตัวสำรองไปก่อนส่วนแนวรุกของนาโปลีนั้นการที่มีนักเตะอย่างควีชาควาราเชเลียมาเตโอโปลิตาโนและดาวิดเนเรสที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงและยังเป็นปีกที่ทำหน้าที่ได้ดีทั้งการยิงประตูเองและการแอสซิสต์นะครับยิ่งทำให้นักเตะที่รูปร่างได้เปรียบและสอดเข้าไปเล่นในกรอบเขตโทษได้ดีอย่าง Mctominey นั้นเล่นง่ายเข้าไปอีกยังไม่รวมถึงแบ็กสองข้างอย่างโจวานี่ ดิลอเรนโซและมาเทียสโอลิเวล่าครับที่เป็นแบ็กที่เน้นเติมเกมริมเส้นมา cross บอลไม่ได้ใช้การ invert มาช่วยแดนกลางแบบหลายๆทีมนะครับยิ่งทำให้ Mctominey ยิ่งมีประโยชน์ในกรอบเขตโทษเข้าไปใหญ่ปัจจุบันนั้นสกอต Mctominey นะครับลงสนามให้นาโปลีไปแล้วห้านัดทำไปสองประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับโดยเป็นการลงเล่นในซีรีส์อาสี่นัดยิงไปหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ลงเล่นในโคปาอิตาเลียหนึ่งนัดทำไปหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์จากกองกลางที่แฟนๆแมนยูไนเต็ดอยากให้ทีมขายทิ้งมาหลายฤดูกาลนะครับตอนนี้เขากลายเป็นคนสำคัญในแผน สี่ สาม สาม ของอันโตนิโอคอนเต้ไปที่เรียบร้อยแล้วปัจจุบันนะครับนาโปลีของคอนเต้นั้นนำเป็นจ่าฝูงเกาโชซีรีอาอยู่โดยแข่งเจ็ดนัดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนำอันดับสองอย่างอินเตอร์มิลานอยู่สองคะแนนนะครับไม่แน่นะครับว่าสกอต Mctominey อาจจะเป็น key man คนสำคัญที่ช่วยให้นาโปลีของอันโตนิโอคอนเต้กลับมาคว้าแชมป์เกาโชซีรีอาได้อีกครั้งก็เป็นได้คิดเห็นกันยังไงบ้างครับกับการใช้งานสกอต Mctominey ของอันโตนิโอคอนเต้นะครับสรุปก็คือคอนเต้นะรู้ว่า Mctominey มีจุดแข็งคืออะไรมีจุดอ่อนคืออะไรนะครับก็เลือกใช้งานโดยที่เน้นจุดแข็งเป็นหลักนะครับส่วนจุดอ่อนเนี่ยมีโรบอตกาและอองกีซ่าช่วยทำให้นะครับและ Mctominey ที่รูปร่างสูงใหญ่สอดเข้ามาในเขตโทษดีนะครับก็เลยทำประตูได้ส่วนลูกแอสซิสต์ที่ทำได้ก็จริงๆแล้วเนี่ยในเกมกับมอนซ่าที่นาโปลีชนะ ส สองศูนย์ นะครับ Mctominey ลูกนั้นเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะแอสซิสต์นะครับเขาตั้งใจจะยิงแต่ว่ามันโดนบอลไม่ดีมันก็เลยแป๊กไปเข้าทางควีชาควาราเชเลียยิงเข้าไปนะครับเลยกลายเป็นได้แอสซิสต์เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปง่ายๆคือคอนเต้เนี่ยซื้อ Mctominey เข้ามาเนี่ยเพื่อใช้สรีระอันแข็งแกร่งของเขาสอดเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษเป็นกองหน้าตัวที่สองช่วยลูกากูนะครับรวมถึงใช้ความขยันของ Mctominey เนี่ย pressing ในแดนบนเป็นหลักนะครับส่วนหน้าที่ในแดนกลางเนี้ย Mctominey ก็เป็นแค่ลูกหาบตัวรองนะครับให้องกีซ่ากับโรบอตกาเขาทำหน้าที่หลักๆไปซึ่งก็ถือว่าเป็นวิธีการใช้นักเตะที่ชาญฉลาดมากของคอนเต้นะครับแล้วทุกคนคิดว่าไงกันบ้างครับอันโตนิโอคอนเต้กับการใช้ Mctominey คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ